มาจ้ามากินข้าว ตำปูปลาร้าปลาร้าอีหลีอย่างเนี้ยพุ่นเนาะ อืมข้าวปุ้น แล้วก็มีอัน เหลือเหลือในตู้เย็นเอามาเวฟเอา ผักนี่ล่ะผักมีข้อนี้ล่ะอืมอืม เชียนนะเป็นตาแซ่บเนาะ มาค่ะกินกันเลยเนาะค่ะเนาะไป สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วนะคะเนาะกับช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ เสียงอยากเซ็กซี่ในเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> กะค่ะบ่มีหยังดอกมี ตูดอันนี้ มีตำบักหุ่ง ใส่ตอนปลาแดก ปูปลาร้าแล้วเนาะ มีข้าวปุ้นไข่เค็ม <coughs> แนวเหลือๆในอันตู้เย็นไก่ทอดมื้อนั้นล่ะใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เวฟ หมู ใส่กรอก กินกันรสยังล่ะเหรอ กินรสเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งร้อนๆ <coughs> มันเศร้าแล้วล่ะไข่แต่มันเสียงเสียงไอซื่อๆเสียงมันไป อืม เฮ็ดตายบ่เอาเรื่องมันน่ะ มันสิมันซื่นไข่อืม มันสิมันซื่นไข่นะ ใส่อีกลูกมะนาว อืม ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน นึ่งมาใหม่ๆ หอมแห้งว้า หมูปิ้ง ตำขาเจ้าของ <coughs> ตำเผ็ด ตำเผ็ดแห้ง แบบ ตำแบบ รสชาติแบบ บ่ได้ของค่อยค่อยมักปานใดเนี่ย รสชาติที่เจ้าของบ่ค่อยมักคือ ใส่น้ำตาลหน่อย ปกติต้องใส่ น้ำตาลหลายๆ กินตำบักหุ่งเพื่อมันซื่นเนาะอยากเด้ ตำหลายมื้อนี้ <coughs> ตำหลายคัก ประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วบุ เลิกแล้วเด้เนี่ย <coughs> มาแต่ละดึก หิวข้าวมื้อนี้ กินใส่กับข้าวอย่างเดียว หมักนาว เผ็ดอยู่แต่แซ่บ ไข่เค็มหนึ่ง เอาไข่ขาวออกก่อนมันเค็ม <coughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่งเผ็ดๆเว้ย บ่อยากพาก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามา ติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แซ่บ โอ้ <coughs> เสือสวงบ่บาดนี้คักบ่อือเนาะมันอยากบ่ซื่นเด้บ่ซื่นมันต้องเฮ็ดให้มันซื่นขอบคุณอืมปลาแดกปลาแดกโตย่านเค็มแต่อยากใส่อืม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 เติมน้ำจักบาทจักบาทก่อนโอ้ย <coughs> มีแห้งคอโอ้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพเลยเด้อค่ะผู้ใดก็ได้หนูนี่เป็นดุบ่มีหยังโอ้ยหยังภูมิต้านทานเนี่ยไข่แดงข้าวเหนียวร้อนๆเบิ่งข้าวเหนียวเด้ออืมนึ่งเองจกจ้ำอื้อบ่อยากพากเพื่อนละอิหยังก็ได้หนูบ่อัดคลิปนะลางเทื่อตอนหนูบ่อัดคลิปไข่ไข่ไข่หน่วยเดียวเนี่ยล่ะไข่แดงกับซื้อข้าวเหนียวมาสิบบาทกินเลยอิ่มไข่แดงไข่เค็มเนี่ยนะมันแซ่บนะ ผู้เพิ่นเขามาเบิ่งใหม่นะคะเนาะ เพิ่นสิว่า ทำไมไม่ทำให้เห็นหน้า เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกค่ะ เข้าใจเพิ่นอยู่ <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับ คอมเมนต์ดีๆค่ะ ก็คือว่าล่ะค่ะ มาช่องนี้มันสิเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะจะเห็นแต่ปากปากปากเนี่ย ให้หนูพร้อมกัน ให้พร้อม เว้าเว้าเว้าเล่นนั่นเนี่ยเว้าหยอก ไปเกาหลีกลับขึ้นมาก่อน <laughs> ปลาแดก แบบ ไปเกาหลีกลับขึ้นมาโอ้โหพอดี หวยไม่ได้เห็นแต่ปากเด้อเห็นหัว หมดหน้าตาพุ่นละ ความว่าไข่เนาะ ยังมีแห้งเบาคำคันอยู่ เว้าคำคำหยอกกันไปนี่ตัวเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดสิเบิ่งแบบซีเรียสเนาะ <laughs> ก็มีเด้ แต่คำคำ เดี๋ยวฉันรวยแล้วฉันจะสวยให้ดูนี่เขาว่า ส่วนลาบก้อย มันก็เป็นแนวมัก เนาะจ้ะ บ่ได้อยากได้ ผู้เบิ่งทางใดดอกแต่ว่า หนูมักกินเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ คนที่เป็นห่วงหนูนะคะ หนูบ่สำบายหั้นนะขอบหนูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณจากใจจริงนะคะ จากจิตใจจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ รู้สึกดีเด้มีคน เป็นห่วงหายเร็วๆเด้ออิหยังซี้นะ หนูฮึดสู้บัดนี้เห็นบ่หนูเริ่มเซาแล้ว หนูไปกินอันนั้น ที่แบบนอนซม นอนซมเลย นอนบ่อยากลุกเลย ได้ลางานเด้อมื้อนี้ บาดนี้ซะแล้ว ห่วยมันนานเซาแท้วะ ก็เลยสิเบิ่งหมากอันนี้ ก็เลยซื้อหมากอันนี้มากิน เห็นมา คือหมากหยังเอา เนี่ย หมากกระทกโลกเนี่ย หมากกระทกโลก ถ้าสิว่ากับบักเสาวรสเนาะ กินไปสี่หน่วย ซืนหมอกกอกบัดนี้ หือ อย่าจื้อว่ะ ซั้นดอก ลุกขึ้นบ่งองมากอะ ห่วย ตำบักหุ่งซะเด้อว่ะ จากมืดมื้อบ่ได้กินข้าวเลย วิตามินซีเข้าเส้นคือเขาว่าเนาะ สิมาแพ้เท่าไข่นี่บ่เหรอซั้นดอก บ่ยอมแล้ว อาบน้ำทากๆเลย นี่ซั้นดอก ซืน เหลือเสียง กับไอ ไอนี่ยอมหลายเนาะ ทรมานอีหลี กินนั่น กินน้ำยา โอ้ น้ำยาพะนะ กินยา อืม ยาน้ำแก้ไอ หมดสองขวดแล้ว มีแนวให้เบิ่งอีก เบิ่งแล้ว ถ้าอยู่เมืองนอกสิได้กินบ่น้อเนาะ เลยทั้งบ่หอม มือบ่ซุอย่างได้อยู่บ้าน อืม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  คือหยังเอา ผลไม้ป่า มันยังบ่สุกคักเด้ มันยังบ่หอม หมากตูม หมากตูม หอม บักตูมที่เขาต้มนะคะ เห็นปะ ทุบข้างในเหลืองๆแล้วเอาเข้าใส่เข้าไป โอ้ย แซ่บเพื่อน แต่มันยังบ่สุก มันยังบ่หอมคัก รอเวลา รอเวอยู่ รอเวอยู่ ฟักไข่ไว้ เสาวรสเนาะ อีสานแถวบ้านหนู มันเอิ้นบักกะทกโลก บักตูมกับบักตูมน้ำอยู่ เหมือนแนวโซดามีแค่นี้ล่ะ บักตูมเนี่ยเพื่อนบอกหนูว่า อันกินแล้วกินทั้งในมันแล้วนะเปลือกมันเหลือนะเอาไปต้ม เอาไปต้มกินอีกก็ได้ว่าซั่น ข้าวปุ้น มันหอมเนาะ ซื้อไข่มดแดงเพิ่นแต่พูดล่ะกินไข่มดแดงพุ่นล่ะ ซื้อเพิ่นร้อยหนึ่ง โดนเติบเลยแต่ยังบ่สุกอยู่ ก็เลยว่า ยายว่าซั่น หนูบ่ได้ขอลดดอกหนูบ่อยากขอลดยายดอกว่าซั่น หนูขอแถมแหน่ หนูบ่เอาหลายดอกหนูเอาจักหน่วยว่าซั่นนะ บ่ได้กินโดนนะบักตูม ยายเพิ่นก็เลยว่าโอ้ย ยายให้ยายให้จานหนึ่งว่าซั่นได้หกหน่วยล่ะ ยายเก็บมายายบ่ได้เสียเงินซื้อดอกว่าซั่น เพิ่นก็ดีดีเด้ ก็เลยเอาไปแบ่งยายอัน แม่บ้านสามหน่วย แบ่งบุญกัน บ่หมดก็อย่าว่าเด้อมื้อนี้เด้อมันเป็นซืนฝืนไข้ นอนซมแต่มื้อวาน ตื่นขึ้นมากินข้าวตีสองอยากกินก้อย แม่นบ่ อยากกินก้อยก็เลยไปหาซื้อเนื้ออยู่เขียง โรงฆ่าสัตว์เลยพู้นเดะ บ่ได้ไกลเด้อ ห้าสิบโลพู้นล่ะไป ขับรถออกไปซื้อ ดึกดึกตีสอง มาเฮ็ดกินนอนหลับเว้ยดีขนาดนอนแซ่บขนาด ตื่นขึ้นมาหมอกว่า หกโมง ลาหม้องเฮ็ดงานพู้นเด้ ไปเมื่อยเนาะ บัดนี้ ก็เลยเปิดเข้าไปเบิ่งใน YouTube ตกใจบัดนี้เอ้า อิหยังน้อวะ ผู้ติดตามฉันฮอดพันแล้วฉันละกรี๊ดกร๊าดเด้อจ้ะกรี๊ดว่าซั่นค่ะหนูนะ บ่แม่นแบบกรี๊ดจั่งซี้ดอก กรี๊ดกรี๊ดในความรู้สึกเจ้าของนะกรี๊ดกรี๊ดจั่งซี้ล่ะ กรี๊ดในใจหั้นนะ บ่คิดว่าสิได้คนติดตามสิมีผู้มักหนู จักเพิ่นมักหรือเพิ่นชังหนูดอกหนูบ่รู้ดอก ป่านนี้ แต่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาติดตามเนาะ หนูก็ บ่มีอหย่างที่จะตอบแทนหรอก นอกจาก กินสู่เบิ่งนี่ล่ะ ที่เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นแบบจั่งซี้ล่ะนี่ แบบครึ่งหน้าแบบนี้ล่ะค่ะ ก็คือว่า มันมีความจำเป็นหลายอย่าง ยังบ่พร้อม ก็บ่แม่นดอก เคยเว้าแล้วเทื่อหนึ่ง เซาเว้าเรื่องนี้ เนาะ <laughs> ผักนี่เอาไว้จั่งซี้ก่อนเด้อ เป็นไข้บ่ค่อยอยากผัก เข้ามาชมแล้วก็ คอมเมนต์คุยกันได้เด้อจ้า อืม ตัวจริงหนูน่ะ หนูเป็นคนมักเว้ามักคุยเด้ มักคุยมักเว้า หนูบ่แม่นคนแบบเงียบๆดอก เป็นคนมักเว้ามักคุยมักโสเหล่ มักเว้านัวหัวม่วนนะ เงียบนะ เอามาอ้างซื่อๆบ่กินดอก ให้เซาไข้คักๆก่อน มันยังบ่อยากคักเดะเนี่ย มื้อนี้บ่อยากคักปานใด คิดฮอดซื่อๆ คิดฮอด ก็เลยหา อืม หาแนวมาเว้านำมาเล่นนำก่อนนะซั้นดอก พอได้ กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอ้า แค่นี้ละมื้อนี้นะ คือไปกินต่อ มานั่งฝอยสู่ฟังซื่อๆว่า คิดฮอดซุมเจ้าเด้อ คิดฮอดเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ซุมซุมเจ้าซุๆคนน่ะมาเบิ่งข้อยเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเบิ่งหนูนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคอมเมนต์ที่ เข้ามา มัน เป็นห่วง เอ่อ เขาเอิ้นอิหยัง อิหยังก็สุขภาพนี่นะ เออ นี่ล่ะ หนูเห็นแล้วหนูชื่นใจบัดนี้หนูชื่นหนูมีแรงขึ้นมาฮึดขึ้นสู้ได้เลยเนี่ย ขอบคุณหลายๆค่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อันสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงคือเก่าค่ะ บ่มีหยังให้มีแต่ความจริงใจต่อกันนี่ล่ะ เนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่มีหยังแล้ว สวัสดีค่ะ